สวัสดีครับ พบกับ HomeGuru นะครับ by HomePro ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเคสปัญหาที่ประเทศไทยนะตอนนี้เจอกันเลยครับ คือปัญหาเรื่องของฝนนั่นเองนะครับผมฝนที่เข้ามาใช่ไหมครับจะมีน้ำเนี่ยรั่วซึมตามขอบวงกบหน้าต่างภายในบ้านนะครับเป็นสาเหตุที่น้ำเนี่ยมันไหลเข้ามา คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยน่าจะเจอปัญหานี้ค่อนข้างบ่อย เราแทบจะเอาผ้าเนี่ยมาซับกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยวันนี้นะครับเรามีทริคดีๆ ที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องของการรั่วซึมของขอบวงกบครับ โอเคครับสำหรับเรื่องปัญหาของน้ำรั่วซึมนะครับเราจะเจอด้วยกันทุกๆบ้านนะครับจะเป็นสามเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องการติดตั้งนะครับที่บกพร่องนะครับอย่างเช่นเฟี้ยมวงกบหรือว่าหน้าต่างอย่างเงี้ยครับแนบไม่สนิทนะครับมันเลยทำให้เกิดช่องว่างนะจุดๆนั้นนะครับทำให้น้ำเนี่ยไหลรั่วซึมเข้ามานะครับผมในส่วนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของวัสดุที่มีการ finishing หรือไปอุดรอยรั่วพวกนี้มันเสื่อมคุณภาพครับอย่างเช่นพวกซิลิโคนหรือซิลิโคนแดบต่างๆพวกนี้ครับพอมันเสื่อมสภาพลงเนี่ยตรงส่วนนี้มันเลยทำให้น้ำเนี่ยไหลรั่วเข้ามาได้นะครับและส่วนสุดท้ายเลยครับจะเป็นปัญหาที่บ้านเก่าส่วนใหญ่หรือว่าเป็นบ้านที่ต้องการจะปรับปรุงเนี่ยเจอคือตัวผนังเนี่ยมันมีการแตกเป็นรอยเฉียงหรือเป็นลักษณะสายฟ้าซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างอันตรายครับผมแล้วก็ในตรงส่วนนี้มันเลยทำให้น้ำเนี่ยไหลรั่วซึมค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้นะครับเรามีวิธีการแก้ปัญหานะครับในเรื่องของน้ำรั่วซึมเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันครับ ครับผมจากปัญหาหลักๆที่เราพบเจอนะครับมีวิธีที่แก้และใช้งบประมาณน้อยเนี่ยด้วยกันนะครับสองอย่างง่ายๆด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือมีการใช้ซิลิโคนแดบพวกตัวขอบวงกบหรือว่าตัวหน้าต่างนะครับที่มีรอยรั่วซึมอันนี้ถ้าเราสมมติเปลี่ยนอุปกรณ์หรือเปลี่ยนวัสดุอุดใหม่แล้วเนี่ยปัญหาเดิมๆพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับกับแบบที่สองติดเป็นกันสาดสำเร็จรูปครับซึ่งในโฮมโปรของเราเนี่ยมีกันสาดลักษณะประเภทนี้หลายแบบทีนี้ในตัวกันสาดพวกนี้ข้อดีของมันคือเวลาที่ติดตั้งติดตั้งง่ายครับแล้วก็ไม่ใช้เวลาเยอะสองคือเรื่องของการกันสาดของน้ำต่างๆการรั่วซึมเนี่ยจะน้อยลงครับและยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่อยู่อยู่ทางบ้านนะครับผมใช้ทั้งสองวิธีนี้รวมกันเนี่ยก็จะยิ่งแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ได้อย่างแน่นอนเลยครับ คือปัญหาในของเรื่องของการใช้ซิลิโคนนะครับในการเลือกต่างๆเนี่ยเราจะต้องแยกก่อนนะครับว่ามันเป็นภายนอกและภายในซึ่งภายนอกเนี่ยเราใช้เป็นลักษณะของโพลียูรีเทนได้ครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเวลาที่เรายิงเสร็จหรือว่าแต้มเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราสามารถทาสีทับได้เลยก็จะทำให้บ้านของคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยสวยงามได้ดังเดิมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถออกไปยิงซิลิโคนข้างนอกได้เราจะแก้แค่ตรงแค่วงกบตรงส่วนนี้เนี่ยเราใช้เป็นลักษณะของตัวกันซึมนะครับหรือว่าเป็นตัวอุดรอยรั่วนะครับแต่ว่าข้อเสียของพวกนี้เนี่ยคือกลิ่นแรงมากครับข้อดีของมันคือมันแห้งเร็วและมันสามารถเข้าอยู่ได้ภายในวันเดียวเลยครับ คืออย่างแรกเลยครับเวลาที่น้ำรั่วซึมเข้ามาเนี่ยสีบวม หรือซ้ำร้ายเนี่ยถ้าบ้านหลังไหนที่ปูเป็นลักษณะของวอลเปเปอร์รอบๆห้องนะครับพวกนี้เนี่ยพอเวลาที่มันบวมใช่ไหมครับมันจะเกิดความชื้นด้านในนะครับด้านในอ่ะมันมีผนังทั้งสีทั้งวอลเปเปอร์แต่น้ำมันรั่วซึมเข้ามามันเลยอยู่ด้านตรงกลาง ตรงนี้แหละครับมันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมวอลเปเปอร์ส่วนใหญ่ของหลายๆบ้านมีการลอกแล้วก็เป็นเชื้อรานะครับผมกับแบบที่สองคือเรื่องของปลวกอ่าอันนี้ความชื้นมาปลวกตามมาแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องของปลวกที่ตามมาเนี่ยก็จะมาได้หลายแบบมากเลยครับอาจจะขึ้นตามท่อพื้นที่ต่างๆที่เขาสามารถไปได้บ้านไหนยิ่งมีความชื้นปลวกเนี่ยจะยิ่งไปหานะครับผมซึ่งปัญหาพวกนี้มันก็จะค่อนข้างยาวนะครับและแบบสุดท้ายคือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่แก้นะครับแต่แรกเลยเนี่ยปัญหาที่ตามมาอย่างแน่เลยเวลาที่คุณซ่อมบ้านหรือรีโนเวทบ้านครั้งต่อไปเนี่ยตรงส่วนนี้คุณจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะและงบประมาณก็ตามมาเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาที่ทุกบ้านไม่อยากเจอนะครับ จากที่เรารู้เรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับเรื่องของน้ำรั่วซึมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนี้นะครับที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติม แก้ไขหรือว่าติดต่อบริการในการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยโทรเข้ามาง่ายๆเลยครับจำเบอร์ง่ายคือ หนึ่งสองแปดสี่ ครับผมหรือว่า inbox มาทาง Facebook นะครับที่ Home Service by HomePro ครับจบของเรื่องของ trick ดีๆนะครับสำหรับน้ำรั่วซึมนะครับผมติดตาม trick ดีๆนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องบ้านต่างๆ ได้นะครับที่ HomeGuru by HomePro ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ